ย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เมื่อสมัยที่ผมอายุย่างยี่สิบต้นๆ ตอนนั้นผมกำลังออกบวชกับพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ที่มีวิชาอาคม และลูกศิษย์ของท่านอีกสองรูป ท่านนำพวกเราไปธุดงค์ไปยังเส้นทางที่พวกเราเคยธุดงค์กันอยู่ทุกปี แต่ปีนี้เหมือนท่านจะพาเดินออกไปนอกเส้นทาง ไปทางเหนือ แถบฝั่งเพื่อนบ้านเรา พอไปถึงที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง ก็มีเรื่องเกิดขึ้น เป็นที่รู้กันอยู่ว่า ชาวเขา ชาวพื้นเมือง ส่วนใหญ่พวกเขาจะนับถือผีกันเยอะ อีกพวกจะนับถือศาสนาคริสต์ ส่วนที่นับถือศาสนาพุทธนั้น จะมีเพียงไม่กี่ครอบครัว คือน้อยมาก เมื่อพระธุดงค์มาถึง ชาวบ้านที่นับถือศาสนาพุทธ ก็จะนิมนต์ให้เราไปปักกลดอยู่ใกล้ๆบริเวณหมู่บ้าน นำข้าวปลาอาหารมาใส่บาตรให้ฉัน หลังจากที่ฉันกันเสร็จแล้ว ชาวบ้านที่นำของมาใส่บาตรก็พูดว่า ท่านจำวัดอยู่ที่หมู่บ้านนี้นานไม่ได้นะ อ้าว ทำไมถึงอยู่นานไม่ได้ อาตมาว่าจะอยู่สักสามสี่วันได้ไหม เพราะเดินทางมาไกลค่อนข้างเหนื่อย จึงอยากจะปักกลดพักอยู่ตรงนี้ก่อน ที่นี่มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้น วัวควาย เป็ดไก่ ในหมู่บ้านนี้มันตายอย่างไม่มีสาเหตุ ตายไม่มีสาเหตุ มันตายยังไง คอกของพวกเป็ดไก่ วัวควาย ไม่มีร่องรอยการถูกทำลาย แต่บริเวณที่ท้องของพวกสัตว์เหล่านี้จะเป็นช่องโหว่เข้าไปเหมือนถูกกินแต่เครื่องใน งั้นพาอาตมาไปดูหน่อยได้ไหม พอเราไปถึงจริงอย่างที่ชาวบ้านบอก บริเวณท้องของวัวมีช่องโหว่เข้าไปเท่าขนาดลูกฟุตบอล ชาวบ้านบอกว่า เมื่อคืนก่อนที่คณะเราจะมาถึง วัวควายแถวนี้ก็ยังปกติกันอยู่ เมื่อมองดูบริเวณรั้วก็ไม่พบรอยเท้าสัตว์ป่าแต่อย่างใด แต่จะมีร่องรอยอะไรบางอย่าง ซึ่งมันค่อนข้างชัดมาก เพราะว่าบริเวณคอกมันจะมีโคลนตมเยอะ มันเป็นรอยคล้ายๆเหมือนอะไรกลิ้งเข้ามาในคอก และตรงที่ซากวัว หลังจากที่พระอาจารย์ดูเสร็จ ท่านก็ไม่ได้พูดอะไร บอกเพียงว่า อาตมาจะมาขอปักกลดอยู่ที่นี่ สามสี่ วันก่อนแล้วกัน เผื่อจะช่วยอะไรพวกโยมได้ คนที่นำอาหารมาถวาย ก็บอกว่า อย่าเลยพระคุณเจ้า ผมกลัวว่าพวกท่านจะเป็นอันตรายเสียมากกว่า พระอาจารย์ก็บอกว่า ไม่เป็นไรหรอก หลังจากที่คุยกันเสร็จ เราก็เดินกลับไปยังที่ปักกลด คืนแรกที่เราปักกลดอยู่มาบ้านแห่งนี้ ขณะที่ผมกำลังนั่งอยู่ในกลด บรรยากาศโดยรอบ เงียบสนิท ไม่มีทีท่าว่าฝนจะตก แต่อยู่ดีๆ ก็มีลม พายุเข้ามา มีลมกรรโชกแรง จนต้นไม้ใหญ่ที่ผมปักกลดอยู่ข้างๆ มันเอนเหมือนจะล้ม ผมก็เลยแง้มกลดออกมองไปยังกลดของพระอาจารย์ เห็นท่านยกด้ามกลดขึ้นมาพนมไว้ที่มือ แล้วท่านก็หันปลายด้ามของกลดออกไปพร้อมตวัดไปมาสามครั้ง หลังจากที่ท่านพระอาจารย์ตวัดกลดเสร็จ จู่ๆก็มีเสียงคล้ายๆ คนใหญ่ร้องดัง โอ๊ย โอ๊ย ณ ตอนนั้น ผมไม่รู้หรอกว่าเป็นเสียงของอะไร อาจจะเป็นเสียงของลมที่มันพัดผ่านช่องไม้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สักพักเสียงนั้นมันก็เงียบไป พระอาจารย์ท่านพูดลอดกลดออกมาว่า คืนนี้ให้นั่งทำสมาธิอยู่ในกลด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ห้ามออก แล้วท่านก็เดินมา เอาปลายด้าม กดขีดเป็นเส้นวงรอบๆ กลดของผม และพระลูกศิษย์อีกสองลูก เสร็จแล้ว ท่านก็กลับไปที่นั่งของกลดตัวเอง คืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดี ไม่มีใครเจออะไร จนกระทั่งรุ่งเช้า ได้มีชาวบ้าน กลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย แต่คนที่บอกพระอาจารย์ว่าอย่าพักที่นี่เลย เขาไม่ได้มาด้วย ผมสังเกตว่าชาวบ้านที่นำเอาข้าวอาหารมาถวาย มีสีหน้าแปลกๆ เหมือนกังวลอะไรสักอย่าง หลังจากฉันเสร็จ พระอาจารย์ก็เลยถามว่า คนที่มาถวายเช้า ถวายเพล เมื่อวานนี้ไปไหน ทำไมไม่มา ทุกคนก็เลยพูดขึ้นมาว่า อยู่ๆแกก็ปวดท้องขึ้นมา ปวดหนักมาก แกเลยมาด้วยไม่ได้ พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า หลังทำกิจเสร็จจะไปเยี่ยม พอไปถึง เราก็เดินขึ้นไปข้างบนบ้าน เพียงแค่พระอาจารย์ก้าวเท้าขึ้นบันได คนที่นอนอยู่ข้างบนบ้าน ก็ร้อง โอ๊ย โอ๊ย ร้องเหมือนคนที่เจ็บปวด ทุกข์ทรมานมาก เมื่อเห็นพระอาจารย์ เขาก็ยกมือขึ้นไหว้ แล้วก็บอกว่า โอ๊ย ปวดมากเลย แต่พอพระอาจารย์เดินมาถึงตัวเขา อาการปวดก็หายเป็นปลิดทิ้งเลย พระอาจารย์ท่านก็เลยบอกว่า อย่างนี้มันแปลก จะต้องมีอะไรสักอย่าง พระอาจารย์ก็เลยนั่งคุยกับชายคนนั้น จนได้ความว่าชายคนนี้เป็นพ่อบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านแห่งนี้ แล้วพระอาจารย์ก็ถามว่า โยมมีเรื่องขัดแย้งกับใครบ้างไหม ผู้ใหญ่บ้านจึงเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่พระอาจารย์จะธุดงค์มาถึงประมาณหนึ่งเดือน มีผู้ชายเดินทางมาจากอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพื่อที่จะมาขอลูกสาวของผู้ใหญ่บ้าน แต่พ่อบ้านปฏิเสธชายคนนั้นไป เพราะเพียงรู้ว่าชายคนนี้เป็นหมอผีของหมู่บ้านนั้น ไม่ว่าจะมาขอกี่ครั้ง ผู้ใหญ่บ้านก็ปฏิเสธกลับไป ครั้งล่าสุดที่มาขอลูกสาว หลังจากที่ชายคนนี้กลับไป ในหมู่บ้านก็เริ่มเกิดเรื่องเหตุการณ์แปลกๆ คือเริ่มมีวัวควายในหมู่บ้านค่อยๆล้มตายไปทีละตัว พระอาจารย์ก็ถามว่า แล้วตัวพ่อบ้านเองได้ฝันอะไรแปลกๆบ้างไหม แล้วอาการปวดท้องนี่เป็นมานานเท่าไหร่แล้ว พ่อบ้านบอกว่า เป็นหลังจากที่ผู้ชายคนนี้กลับไปได้ไม่นาน จะเป็นอาการแค่บางวัน และทุกครั้งที่มีอาการปวด พอไปเข้าห้องน้ำก็จะถ่ายออกมาเป็นเลือดสดๆเลย หลังจากที่คุยกันเสร็จ พระอาจารย์ก็บอกว่า เดี๋ยวจะทำน้ำมนต์ให้อาบ พอหลังจากอาบน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ยังดูปกติดี แล้วอาจารย์ท่านก็บอกว่า ขอให้หมดทุกข์หมดโศกนะ แล้วก็ลา พอกลับบ้านกลับไปจำวัดที่กรด คืนที่สอง บรรยากาศก็เริ่มเหมือนคืนแรก มีลมกรรโชกแรง พระอาจารย์ก็ถอดด้ามกลดออกมาขีดรอบกลด ขอพระแต่ละรูปเหมือนเช่นเคย พอรุ่งเช้า วันถัดมา มีชาวบ้านกลุ่มเดิมนำอาหารมาถวาย พระอาจารย์ก็สังเกตว่าพอบ้านไม่มาอีกแล้ว หลังจากที่ฉันเสร็จ พระอาจารย์จึงไปเยี่ยมที่บ้าน พ่อบ้านบอกกับพระอาจารย์ว่า เมื่อคืนฝันว่าผู้ชายที่เป็นหมอผีของอีกหมู่บ้านมาหา มาบอกว่าถ้าไม่ยอมยกลูกสาวให้ กูจะกินให้หมดหมู่บ้านเลย ในมือของเขาถือหัวมนุษย์มาหนึ่งหัว พอพูดจบ เขาก็โยนหัวนั้นใส่พ่อบ้าน แล้วหัวนั้นมันก็หายเข้าไปในท้องของพ่อบ้านเลย หลังจากที่พ่อบ้านเล่าให้พระอาจารย์ฟังเสร็จ พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า หาก้อม พระอาจารย์ท่านได้ทำน้ำมนต์ให้พ่อบ้านรดอีกครั้ง หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จ พ่อบ้านก็ดูปกติดี ไม่มีอาการอะไรเหมือนเดิม แล้วก็เลยกลับมาที่กรด ผมถามพระอาจารย์ว่า หาก้อมคืออะไร พระอาจารย์ท่านก็บอกว่า ห่าก้อมคล้ายๆปอบ คือคนที่เรียนวิชาและผิดครู จนโดนครูทำโทษ กลายเป็นปอบ แต่ปอบที่มีอาคมแข็งกล้า จึงเรียกว่าห่าก้อม ชายคนนี้ที่สามารถเลี้ยงห่าก้อม แสดงว่าต้องมีวิชาอาคมแข็งกล้ามากกว่าห่าก้อม ในฝันที่เขาโยนหัวให้พ่อบ้านได้ ตามตำราวิชา แสดงว่าชายคนนี้ต้องไปตัดเอาหัวของคนที่เป็นห่าก้อม แล้วนำไปฝากไว้ที่บันไดบ้านของเขา เพื่อที่จะสะกดห่าก้อม ข่มมันเพื่อนำมันไปใช้ทำร้ายคนต่อ สมัยก่อน คนที่เลี้ยงห่าก้อม ต้องการเงินของคนที่บ้านที่มีฐานะ จะปล่อยห่าก้อมไปกินตับไตไส้พุงเจ้าของบ้าน ทำให้เกิดอาการเจ็บปวดแล้วรักษาไม่หาย คนที่เลี้ยงห่าก้อมก็จะบอกว่า ถ้าอยากหาย เรียกเงินเรียกทองเท่าไหร่ก็ต้องให้ คนที่เลี้ยงห่าก้อมถึงจะเรียกห่าก้อมกลับ แล้วคนที่โดนห่าก้อมกินก็จะหายเป็นปลิดทิ้ง พระอาจารย์บอกว่า ลำพังแค่น้ำมนต์มันคงไม่ไปหรอก เพราะเวลาเรารดน้ำมนต์มันก็หนีไป พอกลางคืนมันก็กลับมาอีก พระอาจารย์เลยปรึกษากันกับชาวบ้านว่า หมู่บ้านที่เราอยู่กับหมู่บ้านที่หมอผีคนนั้นอยู่ไกลไหม ชาวบ้านก็บอกไปว่า ไม่ไกล ใช้เวลาเดินไปประมาณหนึ่งวันถึง พระอาจารย์ก็เลยบอกว่า ให้ชาวบ้านกลุ่มหนึ่งเดินทางไปยังหมู่บ้านนั้น แล้วแอบไปขุดที่ใต้บันไดของบ้านหมอผีคนนั้นดู แต่ขอให้ขุดในช่วงเวลากลางวันนะ แล้วพระอาจารย์ท่านก็ให้ลูกนิมิตเล็กๆ ขนาดเท่าลูกแก้ว ติดตัวไปกับคนที่ทำหน้าที่ขุดใต้บันได ส่วนพระอาจารย์ท่านจะรออยู่ที่บ้าน พระอาจารย์ท่านบอกต่อว่า ถ้าขุดแล้วเจอหัวห่าก้อม ให้ห่อใส่ผ้ายันผืนนี้กลับมา พอตกกลางคืน เรากำลังจำวัดอยู่ในกลด ช่วงเวลาประมาณเที่ยงคืนถึงตีหนึ่ง อยู่ดีๆ ก็มีลมกรรโชกแรง เหมือนคืนก่อนๆ แต่สิ่งที่มันแปลกก็คือ รู้สึกได้ว่าเหมือนมีคนมาขย่มอยู่บนต้นไม้ที่เราปรากฏกันอยู่ ขย่มแรงถึงขนาดที่ว่ากิ่งใบไม้ร่วงหล่นมาเต็มพื้นเลย และเสียงมันเหมือนอะไรสักอย่างที่กำลังกลิ้งอยู่บนต้นไม้ แล้วสักพักมันก็ร่วงลงมากลางกองไฟที่เรานั่งปรากฏกันอยู่ จนฐานแดงๆกระจายรอบบริเวณ ในความมืดผมมองออกไปนอกกลด เห็นหัวคนเป็นผู้ชาย สิ่งที่สังเกตคือว่าผมของมันเป็นกระจุกกระจุกเหมือนผมศพที่หลุดออกจากหัว มันอ้าปากแล้วพูดว่า กูเต้งเมงกี ซอล่อจัวชั่ว พูดไปมาซ้ำๆ ผมมองไปที่อาจารย์ เห็นท่านหยิบบางอย่างออกมา ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรเหมือนกัน แล้วท่านก็ขว้างมันออกมาจากในกลด โดนหัวชายคนนั้น มันร้องโอย เหมือนเสียงที่เราได้ยินวันแรกในตอนที่พายุมา สักพัก หัวนั้นมันก็กลิ้งหายลงเนินไป ทุกอย่างสงบลง ลมพายุหายไป ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนกระทั่งเช้า ตอนเช้า พระอาจารย์ และพวกเราก็เดินทางไปหาพ่อบ้าน ถามพ่อบ้านว่าอาการปวดท้องยังเป็นอยู่ไหม พ่อบ้านบอกว่าไม่มีอาการปวดท้องแล้ว แต่เมื่อคืนเป็ดไก่ในหมู่บ้านถูกกินเครื่องในอีกแล้ว สิ่งที่แปลกอีกอย่างก็คือ มีรอยกลิ้งบริเวณรอบรั้วเป็ดไก่ชาวบ้าน จนประมาณช่วงรอฉันเพล กลุ่มผู้ชายที่พระอาจารย์ให้เดินทางไปอีกหมู่บ้าน ก็เดินทางกลับมาพร้อมกับหัวคน เมื่อเปิดผ้ายันออก มันเป็นลักษณะหัวผู้ชาย แห้งจนติดกระดูก ผมเป็นหลุดกระจุก ตาลึกโบ แต่สิ่งที่แปลกจากซากศพปกติคือ บริเวณปากและฟันมีคราบเลือดที่ยังดูสดอยู่ มีขนไก่ขนเป็ดติดอยู่ พอพระอาจารย์ท่านฉันเพลเสร็จแล้ว ท่านก็นำพิธีปลุกเสกน้ำมนต์ พร้อมใช้ลูกนิมิตที่ให้ชาวบ้านติดตัวไป มาใส่ลงในขันน้ำมนต์ ผมได้ถามคนที่ไปขุดว่า ไปถึงแล้วเจอเลยเหรอ คนที่ไปขุดบอกว่า ตอนไปถึงหายังไงก็ไม่เจอ ก็เลยหยิบลูกนิมิตที่พระอาจารย์ให้มา พนมมือขึ้นเหนือหัว แล้วก็บอกว่าขออำนาจครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้ข้าเจอด้วยเถิด อยู่ดูลูกนิมิตก็ร่วงลงจากมือ วิ่งไปตรงบริเวณใต้บันได ไปหยุดอยู่ที่ตรงโอ่งน้ำ ก็เลยพากันขุดไปตรงนั้น ปรากฏว่าเจอหัวจริงๆ จึงสามารถเอากลับมาได้ พอพระอาจารย์ท่านทำน้ำมนต์เสร็จ ท่านก็ได้นำน้ำมนต์ไปรดที่หัวศพนั้น แล้วให้ชาวบ้านนำมันไปเผาทิ้งเสีย และให้สังเกตสถานการณ์ดูอีกสองสามวัน ว่าจะมีเหตุการณ์เป็ดไก่ตายอีกหรือไม่ สรุปไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก จนเวลาผ่านไป สามสี่ วัน ได้มีคนส่งข่าวว่า ชายคนที่มาขอลูกสาวพ่อบ้าน นอนตายอยู่บนบ้าน สภาพศพ ที่ท้องเป็นรูโบขนาดเท่าลูกฟุตบอล และเครื่องในหายไปหมดเลย พระอาจารย์บอกว่าเมื่อทำลายหัวของห่าก้อม ก็จะทำให้อาคมที่คุมถูกปลดปล่อย คนที่ควบคุมห่าก้อมตอนนี้น่าจะโดนของเข้าตัว ห่าก้อมก็เลยย้อนกลับไปเล่นงานจนเสียชีวิต ผมก็เลยถามพระอาจารย์ว่า ไอ้คำว่าที่หัวกะโหลกมันพูด มันแปลว่าอะไร พ่อบ้านก็เลยบอกว่า ไอ้คำที่มันพูดเนี่ย แปลว่า เรื่องของกู มึงอย่ายุ่ง สรุป เรื่องราวของห่าก้อม คือผีที่จัดอยู่ในประเภทเดียวกันกับปอบ คนที่เล่นของแล้วเอาของไม่อยู่ หรือคนที่ผิดครูจะกลายเป็นปอบ แต่เป็นปอบที่มีวิชาอาคมแข็งกล้า เรียกว่าห่าก้อม เมื่อหมอผีมีวิชาอาคม รู้ว่าคนนี้เป็นห่าก้อมที่มีอิทธิฤทธิ์มาก หมอผีก็จะไปตัดหัวของศพมา เพื่อที่จะเอามาเลี้ยงไว้ใช้งาน ซึ่งลักษณะพิเศษของห่าก้อม ที่ว่ามานี้มักจะมีแค่หัว หมอผีที่นำหัวของห่าก้อมไปฝังไว้ใต้บันไดบ้าน เวลาที่เดินขึ้นลงบันไดก็จะเหยียบหัวมันตลอด เพื่อเป็นการข่มห่าก้อมเอาไว้ เมื่อเราขุดขึ้นมาแล้วทำการถอนวิชาอาคม ห่าก้อมก็จะถูกปลดปล่อยจากอาคมที่ถูกคุมไว้ และก็ย้อนกลับไปทำลายเจ้าของมัน นี่แหละคือผลกรรมและผลเสียของคุณไสยศาสตร์มนต์ดำ หมองูตายเพราะงู เพราะบางสิ่งบางอย่างที่รู้อยู่แล้วว่ามันจบลงไม่สวย ผลสุดท้ายก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ